ตับตับตับมามากินมากินละมากินตับเด้อ สิพา กินจุละเด้อละเด้อละเด้อพี่น้อง มาเด้อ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 ละมาแซ่บนำกันละ คนอีสานสิพาเชอเงยจะพาแซ่บพาแซ่บอ้าว มาเบิงพี่น้อง น้องสาวสิพามากินจุ มาล้างไปก่อนพี่น้อง ใส่เครื่องหอมบอกพ่อให้มันเสด็จก็มาเอาออกพี่น้อง ตักออกโลดบัดนี้ พักไว้ให้มันเย็น เก็บผักข้าวท้องพี่น้องเอ้ย สิไปกินกับจุพี่น้อง หลายหลายหลาย แล้วพี่น้องกินบ่เบิดผู้เดียว มาเอาผักกาดบาดนี้พี่น้อง ผักกาดแซ่ผักกาดหย่อพี่น้อง แล้วผักชีก็เอาไปนำ ไปสวนริมรั้วน้องสายต่างหากป่าค่ะ ได้แล้วก็มาล้าง 4-5 น้ำนะคะ ล้างด้วยทางน้ำไหลอย่างนี้เลยค่ะ ได้แล้ว 4-5 น้ำก็จะประมาณนี้นะคะ ล้างด้วยทางน้ำไหล โอเคค่ะกิน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาอีกแล้วเสียงเจ้าเจ้าน้องสาวคนเก่าคนเดิม Hi everyone, how everyone doing? อ้าวสุขเสมอมันเสมอมันเครื่องไหม ความเก็บใหญ่ใดความไข่ใหญ่มีเด้อพี่น้องสุขุสุคนบ้านเฮา มื้อนี้น้องสาลิกาพัดถิ่นจากดินแดนที่ราบสูง เมืองดอกคูณเสียงแคน ดินแดนบ้านเกิด มาเจอจะรัดเซิร์ฟเวอร์อยู่อเมริกาล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้น้องสาสิมากินของแซ่บๆนัวๆสิพากินอีหยังเอามา ตามไปเบิ่งเลยค่ะ สิพามากินจุจุพี่น้องเบิ่งตับสิ่นงามๆ ขี้เพี้ยพี่น้องขี้เพี้ยต้มไว้แล้วเรียบร้อย ใส่เครื่องแล้วเรียบร้อยมาปรุง มื้อนี้น้องสาสิขอปรุงแบบอีสานแบบอีพอเคยพาปรุงพี่น้อง สิใส่ น้ำมะนาว ลงไปเด้อค่ะ เบิ่งน้ำมะนาวจั่ว ทาขี้เพี้ย กับบีขมๆ มานี่น้องสากสิละเลงน้ำปลาแดกพี่น้องคนอีสานชอบนัวเบิ่งสองบ่วงสามบ่วงไปก่อนพี่น้องมักแสบมักนัวกะแม่นคนอีสานไอ้นี่น้ำมะขามเปียกพี่น้องใช้อันหนึ่งไปสะก่อนน้ำปลาพี่น้องใส่บวงหนึ่งสะก่อนเพื่อมันเข้มแล้วก็ใส่พริกป่นลงไปลืมไม่ได้เลยนะคะของหอมมันสิผ้าหอมแซ่บมันนี่แหละพี่น้องมักหลายเผ็ดหลายใส่หลายพี่น้องเอ้ยมันสิบ่หอมบ่มีดอกข้าวคั่วกับผักเผ็ดข้าวคั่วก็เฮ็ดเอาเองพี่น้องสิซอยข่าใส่น้ำเฮ็ดสูตรอีพอพี่น้องเคี่ยวเฮ็ดเครื่องมาเอาใส่ลงไปพี่น้องบาดใส่หยังอีกบาดพี่น้องเอาไปแก่ๆนี่เห็นบ่ใบขี้หูดเอาไปแก่ๆเดี๋ยวเอ้ยมันสิยากอีหยังพี่น้องเด้ไปล้างซะก่อนพอแล้วพี่น้องใส่ลงไปบาดนี้ข่าก็ได้แล้วหอมบาดนี้พี่น้องมีหยังหอมแน่มีหอมเปรย์นี่พี่น้องเอ้ยหอมบัวหอมผักซี่ผักซี่เอาในนี้เลยแหละฮะมาซอยลงไปบาดผักหอมก็ยุดถาดนี่แล้วว่าพี่น้องใช้ข้าวคั่วบาดนี้สุดท้ายใส่ข้าวคั่วลงไปให้มันหอมๆพี่น้องเหนียวข้นดีขนาดบานนี่ใส่ข้าวคั่วพริกผงลงไปขมขมยังบ่พอพี่น้องใส่บีพี่น้องเห็นปะบีขมขมใส่จักบวงว่าหนึ่งสองแม่มึงได้แล้วพี่น้องบานนี่ผักแก้มมีหยังแน่มาเบิ่งผักแก้มน้องสามีหอมบัว อันนี้หอม แขวเลื่อยพี่น้อง ผักซี่ฝรั่งนี่แหละ เนี่ยผักในสวนผักซี่ผักซี่ผักกาดแส่ผักกาด แส่บ้านเฮานี่แหละผักกาดหิน เห็นบ่สลินโท ผักแพรวมีพี่น้อง ผักอันน่ะข้าวท่องหรือภูข้าวนะคะแลนดีสมะเขือ อันแน่เบิ้งมาเบิ้งเอาในสวน สะระแหน่ก็บ่อึดบ่อยากในสวนพี่น้องเอ้ยมึงดูพ่วงขึ้น ปาดลงไป สะระแหน่มันบ่อึดบาดนี้ มามามาอะไร เราต้องล้างด้วยทางน้ำไหล ใส่ไปข้างนี้ อ้าวบาดที่นี่มาสละเล่ง ซอยตับซอยซีนตับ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 อะไรตับมาล่างเรียบร้อยเรียบร้อยเอิงเอยเอิงเอยตับงามๆสดๆ โอ้ยน้ำลายไหลแล้วน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยอดบ่ได้ ซอย โอ้ยน้ำลายแตกบ่เฝ้าซอย ให้มันแล้วที่เดียวได้พี่น้อง ซอยกินไปเป็นชิ้นๆซะก่อนเนาะเบิ้ง อะตับตับตับ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยแม่เอ้ยมันผู้ใดสิกินน้ำข่อยมาเด้อมาเด้อ สดเบิ่งดู ขมเติมพลังด้วยน้ำสมุนไพรนะคะ พี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้ง มา กินมือแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยมันจังสิแซ่บเบิ้ง อะตับตับตับกินตับกินจูอะกินจูกินตับกินตับกินจูเอิงเอยเอิงเอยมากินนำกันเอิงเอยเอิงเอยอะมาเด้อเสียวละเด้อ หมักทั่วก็ออกจากเครื่องไม่ไหมพี่น้อง แล่นที่ก็อยู่ในพัวในพ่วงล้างแล้วเรียบร้อย เอาข้าวท่องอยู่ในสวน ผักซี่ผักกาดอยู่ในสวนพี่น้องเอ้ย ผักแพรว เอามา อะตับตับตับ ตับตับตับ มึงเด้อ เฮ้ย หาสุวรรณได้มี เอามา อะจับมาจับจับอันนวลนวลนวลอยู่ในก้นครัวน้องจ้าละจ้า มา ละเลงคันเทน่าดูพี่น้องบ้าน พี่น้อง กรุบกรุบ ซอยแบบใดกันสไตล์ไฟมันเด้อพี่น้องเอ้ย มาโลดมาเด้อไปสิกินน้ำข่อยมาโลด ปาดตัว อ้าว ซอยแล้วไว้นี่ก่อน ถ้าเกียงมาอามา ซอยตับมาพัน30 กีบนู่นมาพี่น้อง เบิ่ง ซอยตับมาพัน30 กีบพี่น้องเบิ่ง พันกันไว้บัด เอาเสน่ห์ใส่ดู มา คำบักใหญ่ๆ30 กีบกะพันตับพันตับสบายนางเอ๋ยสบายนางเอ๋ยละก้อยตับเจ้ากินเอิงเออเอิงเอยเอามา บ่ต้องเบาละอย่าห่าง มา คนซอยบ่เก่งพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง จุซีน จุซีนจุตับ เบิ่ง เอาบ่ มา มาไปเลย คันชนะพี่น้อง อะแซ่บแซ่บแซ่บ อันนวลนวลนัวอยู่ในก้นครัวน้องสาละจ้ะกินจุตับจุตับ จุศีลจุตับมากินจุกินจุ30กีบก็มีสบายนางก็มีเออเออคันเทนาก็มีอะตับงามงามอะตับตับตับ อะตับงาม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 ตับ ตับงามตับงาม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 ตับ สิ่งกับตับงามงาม สิ่งกับตับงามงาม ผู้เจ้ามักแซ่บ่พี่น้อง แซ่ไปน้อยหนึ่ง เบิ่ง แซ่ไปแล้วพี่น้องแซ่ไปแล้วขึ้นมาแล้วบัดนี้ มันแซ่บตอนแซ่เนี่ยเนาะแม่นบ่ เอามา ไปเลยมาโลดมาโลดมาโลด 1,030 กี่บาทพี่น้องเอ้ย เกิดขึ้นไป โอ้ยขี่บีขี่เพี้ยไม่พี่น้องขมดี มาสดใจ สิ่งก็งามๆพี่น้องเอ้ย เอามาพัน ให้30กีบซะว่ามันจังสิแซ่บ พันได้30กีบพี่น้อง มา ไปเลยบัน อยากแสบอยากนัวอันมวนนัวนัว อะแสบแสบแสบอันนวลนวลนัวเอิงเอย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 เชอเอิงเอยเอิงเอยเชอเอิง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 เอยเชอเอิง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 เอยเอิงเอยเอิงเอยสิได้แสบนำกันอีกแล้วละเด้อละพี่น้องบ้านเมืองเอิงเอยเอิงเอยเชอเอิงเอยเอิงเอย เอามา ดู เบิ่ง หันเถอะนะ เบิ่ง ยาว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 ห้องเสียงเสียงเสียงยังแค่น้องแค่น้องเอิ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 งเออเด้อใช่เด้อเด้อใช่เด้อเด้อใช่เด้อพึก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  โอเคค่ะ น้องสาก็พามาแซ่บ กินจุ ในสวนผู้เดียวพี่น้อง น้ำสมุนไพรอย่าลืมนะคะอย่าให้ขาด น้องสาต้องกราบขออภัย ผู้ที่บอกกินดิบเนาะค่ะเนาะ I'm so sorry for the who don't eat live, okay? I'm so sorry, but very good though. It's very good. You can come join me and try it. คนอีสานเท่านั้นที่รู้ว่าแซ่บๆนัวๆเด้อค่ะเด้อน้องสาก็มี แนวมาสู่กินเท่านี้สิขอ กล่าวคำอำลา และก็ขอขอบพระคุณ ที่เข้ามาเบิงที่เข้ามาให้กำลัง แรงเชียร์แรงใจเอารักกันชอบกันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ฝากด้วยนะคะ เอาฝากดวงใจน้อยๆนี่ ไว้ในอ้อมใจทุกคน Please everyone, if you like it, กด Subscribe กดไลค์กดแชร์รักนะคะทุกคน เอาพี่น้องบ้านเฮาหลับให้ได้เงินหมื่น ตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้แก้วมณีโสดโชคหายอย่าได้มาพานม่านหายอย่าได้มากำกายอยู่ดีมีแห้ง บ่เก็บบ่จนร่ำรวยกันทุกคนนะคะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่นะคะ I wish everyone successful and healthy and get everything you want, that you need, that your heart desire. Healthy and strong. Love you. Love you. รักนะคะทุกคน เจอกันใหม่ค่ะ พ้อกันใหม่เด้อค่ะ มาแซ่บๆนำกันละเด้อละเด้ออีสานสิพาแซ่บน้องสาสิพาแซ่บน้องสาสิพาม่วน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 เอิงเอิงเอิงเอ้ยยาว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 เสียงแค่นอนแค่นอนยาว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 โอเคค่ะ พ้อกันใหม่ค่ะ Bye bye everyone. See you guys next time.